ไอ้เข้ามาแล้วมนุษย์เหินฟ้า อาจารย์ลื่น เบสไวรวมคลิปฮาพากย์นรก
เป็นไงกูแข็งแรงกูแข็งแรงก็ไปโชว์สาวกูก็โชว์สาวอาจารย์ กูมาแล้วโตเกียวดริฟต์ว้าว
เฮ้ยแมวน้อยนอนน่ารักจังเลย
เมื่อเพื่อนของคุณเป็นคนความรู้สึกช้าก็จะแบบ อะไรวะ ไอ้เพื่อนมึงตกเหรอผมบอกได้เลยว่าผมนี่เป็นคาวบอยยุคเก่าดูการขึ้นม้าผมซะก่อน โอ้ยมันหลุดแล้วได้ไปล้อกลายเป็นตำนานไปซะแล้วเมื่อคุณเป็นคนที่ตัวสูงมากๆผมมาซื้อบ้านใหม่นะครับแต่สิ่งที่ผมได้ก็คือเพดานโคตรต่ำ เอาล่ะจูเมงกินได้เลยกินเลย แต่เน้นจุ๊บเบ่งจุ๊บเบ่งจริงเว้ย
โอ้ยที่รักระวังนะนี่เอาล่มไป
อุ้ยขอบใจมากเลยที่รักทำการเคลียร์เอ้ยมันตกลงมาแล้วเรียบร้อยผมบอกเลยว่านักกีฬาทีมชาติต้องยกมือให้ผมในการโยนครั้งนี้ผมจะโยนเข้าแม่นมากๆคอยดู เอาแตกเมื่อคุณซื้อพัดลมคอมมาจากจีน ไหนลองสิพลังของการ์ดจอทำไมมันแหลกมันแหลกเอาเรียบร้อยอ่ะ หิวข้าวหิวข้าวโว้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเราเปิดกระจกตอนล้างรถดูสิมันจะเป็นยังไง
สงกรานต์ย้อนยุค อันนั้นมันปลาทูของกู เพื่อนแบ่งกันคนละครึ่งนะวิธีผ่าครึ่งโดยไม่ใช้มีดตั้มเรียบร้อยอะไรมันฟุ้งกระจายมาวะเนี่ยโอ้โห เพื่อนร่วมห้องกูมันโบกแป้งหรือมันกำลังจะชุบแป้งทอดตัวเองยกแขนเดียวเป็นไงแข็งแรงแข็งแรงนี่การเขาออกกูใส่แบบนี้ล้างหน้ามันจอด ปวดหลังจังเลยอ่ะ กูก็ปวดหลัง
วันนี้เป็นวันดีทำความสะอาดบันไดดูคราบที่บันไดสิทุกคนราดน้ำลงไปเพื่อทำความสะอาด
เอาละรถแข่งกันเลยจะออกตัวแล้วไปใน3 2 1ไป
ไปแล้วเว้ย
โอ้ยหัวอร่อยจังเลยของงับที่มึงจะงับหาพ่อมึงเหรอเป็นทหารมันต้องเดินขี้มาดเป็นธรรมดานี่ไงเดินเก๊กๆเข้าไว้เจะลื่นเอ้า นี่มันทหารแต่งชัดๆนี่คือสิ่งที่คุณทำตอนเวลาว่างในห้องเรียนไง สอนนี่มันอร่อยจังเลย กัดเป็นงานอะไรเลยเอาล่ะถึงบ้านได้สมเกียรติและได้เวลาส่งของแล้วเพื่อนส่งไวทันใจเฮ้ยเชื่อใจกูดิเพื่อนกูจะเชื่อมึงฮะจึ๊บมาจับนั่นเละ อุ้ยได้เวลาเผยวิชามาร วิชาขโมยเงินแม่ไปซื้ออาหารหมากูปล่อยแล้ว โอ้โหนี่ไม่ใช่การเล่นไพ่ธรรมดานี่มันไพ่โอ้โหถ้ามันจะใบใหญ่ขนาดนี้นะไม่ต้องแอบดูกันแล้ว กูลงเอ็ดเมื่อคุณทะเลาะกันกับแฟนของคุณ
มึงเข้าใจกูใช่ไหมฮะ
เข้าใจครับเข้าใจครับแล้วไม่งอนเขานะ
กูบอกกูอยากกินมะม่วง
ตอนนี้มาตี 2
กูอยากกิน
โอ้ที่ยกน้ำหนัก
Hola, Panchito.
300 บาทซื้อมาจากลาซาด้าของแท้กระจกเป็นพันต้องซื้อจากลาซาด้าและงานนี้เอาล่ะผู้เข้าแข่งขันขั้นต่อไปนะครับผมทำการรายงานตัวได้เลยโอเคมามัดมาดตั้งใหม่ให้ดีสวัสดี
Mira, me llegaron las
ระบบส่งของอัตโนมัติเพื่อนไม่ต้องส่งกันไปกันมาเฮ้ยเครื่องนี้เป็นโคตรเท่เลยเพื่อน อ้าวกองตกเฮ้ยเล่นเกมมาซะนานขอ
เฮ้ยมันเลิกนั่งแล้ว
ขี้เกียจสักหน่อย
ได้เวลา
อ้ายโอเค
ที่นอนนุ่มสบายสบายอ่ะ
ที่นอนละ เอาท่าโก้บ่ไอ้ เอาเฮ้ยเปลี่ยนเสียงเฉย เอาละครับฝ่ายขาวเลี้ยงบอลมาแล้วครับผมจะโดนโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนเนี่ยโอเคฝ่ายขาวนะครับส่งให้ฝ่ายขาวแล้วมันจะโอ้โหเรียบร้อยโดนมอเตอร์ไซค์เหยียบแตกเอาล่ะได้ KFC แล้วก็แตงโมแซ่บๆเอาไม่เบียร์กูเบียร์กู
หมดอารมณ์แล้ว
เฮ้ยเพื่อนมึงเอาอาหารขึ้นมากินบนนี้เลยเหรอวะ อาหารทำให้เรากลัวน้อยลงจริงเหรอเพื่อน
โอ้ไม่คนข้างหลังโดนเต็มๆเลย
กินหญ้าแซ่บๆเดี๋ยวไอ้นกมึงทำอะไรไอ้นกมึงจะเอาเหรอฮะมึงจะเอาเหรอฮะตีแล้วมึงจะไม่เข็ดเหรอมึงจะไม่เข็ดเหรอมึงมาดิมึงมาดิกูจะจัดกิมมึงมาดิเลย
ใครบอกว่ารัสเซียเป็นประเทศธรรมดาดูนี่สก่อนแม้แต่กุ้งก็ยังสูบบุหรี่ได้ วันนี้เรามาปล่อยปลาทำบุญกันนะทุกคนนะนี่โอ้เจ้าปลาน้อยเป็นอิสระแล้วลงไปสู่ธรรมชาติเลยได้บุญแง่มๆบุญอะไรงี่เง่าห่วงโซ่อาหารดีกว่าเยอะแต่เวลาแกล้งไอ้พวกเสียงดังตอนดึกแล้วไม่ยอมนอน <laughs> วงแตกกระจายโอ้ดูเจ้าหมาตัวนี้สิโอ้มันน่าจะตุยไปแล้วน่าสงสารมันยังเลยเนาะว้าวันนี้จะออกมาหาโปเกมอนเรามาดูกันสิว่าเราจะได้โปเกมอนแบบไหน ลำโพงใหม่ซื้อมาแพงต้องลองเบสสักหน่อยไป เอาเบสขาดไปแล้วเอาไฟลุก
ได้เวลามัมมามี่อ่ะขอบใจมากวันนี้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นกูจะบินได้แล้วมึงหยุดดิ้นสิเกิดเป็นแมวนี่ลำบากเหลือเกิน
เฮ้ยเจอรี่ฉันมีถุงนะเจอรี่น่าสนใจไหม
น่าสนใจจังเลยโดนแบบเลย
เอาแย่เอาแย่ห้องพี่มีแมวนะจ๊ะมี PlayStation ด้วยอย่ามาเล่นแมวที่ห้องพี่ไปจ้ะเฮ้ยเพื่อนวันนี้ได้ปลาเยอะดีว่ะใช่เลยเพื่อนมึงดูนี่กูจะเทมึงดู
ได้เลยเอาไปเพื่อนมันหก
เนื้อทอดนี้โอ้ยมันอร่อยมากบอกได้เลยว่ามันอร่อยมาก
เดี๋ยวเพื่อนทำไมมึงนอนกอดแมวแบบนี้แล้วอ๋อมึงกำลังลงไอจีแต่มึงหลับก่อน <laughs> ไปสอดแนมฝั่งเยอรมันมาให้กูเดี๋ยวนี้ไอ้กุ้งได้เลยรับทราบ
ได้เวลากินไข่ทอดแซ่บๆจากฝีมือแฟนเอาหัวกูไปที่ต่อไข่เฉย
ตรวจได้เลยคุณตำรวจตรวจเลยเป็นไงผมเนี่ยพลเมืองจริงๆนะให้ผมไปได้ยังโอเคตรวจเสร็จแล้วไปละบ๊ายบาย เป่าเสร็จแล้วกูกลับบ้านเก่าแป๊บเย้เฮ้โอ้โหเครื่องดื่มนี่น่าอร่อยจังเลยอ่ะน่าจะแซ่บเอ้ยเดี๋ยวอ๋อโอ้ยกูนึกว่ามันเอาจริงซะแล้วเฮ้ยเอาลูกบอลไปมนุษย์เอาลูกบอลมาจะโยนไปให้โยนแล้วนะลูกบอลส่งไปหาพ่อมึงนี่เลยนี่คือฮอทดอกฮอทดอกแซ่บๆกับปลาตัวโตๆกูคิดดีไม่ได้เลยไงจะลี่จะลี่จะลี่
ใครขยับถุงอาหารวะ
ตรงนี้มันมุดไปได้กี่อันวะเอ้า
จะด้วยจะด้วยกูเตะอาหารจะด้วย
หัวเราะกูจะได้แหละลูกค้าไม่เช็ดรถเช็ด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 ตรงไหนเดี๋ยวมันไม่มีกระจกแล้วนั่นน่ะที่ย่าอบอุ่นได้เพราะว่าย่ามีรัตตาตุยไงล่ะ
ไงมนุษย์บดี
คนเทพเขาเล่นกันอีหนู ดูไว้ เจ้าเสียเลี้ยงพญานาคบ่เจ้าเสียเลี้ยงพญานาคบ่นี่คือร้านตัดผมแบบ 2 in 1 ที่ร้านเรานะครับผมจะได้ทั้งตัดผมแล้วก็ได้หมวกไปในตัวเป็นไงล่ะแบบ 2 in 1 เลย เอ้ยฟิน
เอาล่ะใครที่รักฉันนะก็กินแซนด์วิชชิ้นสุดท้ายที่ฉันกินเหลือให้หน่อยฉันกินไม่หมดอ่ะมีใครจะกินไหม
กูเอง โอ้ no รัตตุยโอ้ no รัตตุยกับแม่ของมัน no รัตตุย no รัตยกน้ำหนักเรียกสาวซะหน่อยเอาไปลง TikTok สาวต้องชอบได้เลยเอาไว้พลาดเลยได้เวลาออกไปวิ่งเล่นข้างนอกแล้วแต่เหนื่อยนอนดีกว่า
นี่คุณตำรวจขามาหาหนูหน่อยค่ะ
เอ้ยมันต้องใช้แบบนี้หรือเปล่าตำรวจถึงมาอ๋อ ปิดวิ่งวิ่งดิมึง
เดี๋ยวตำรวจก็มาจับกูหรอก
เมื่อคุณถ่ายแมวไปลง TikTok มากเกินไปจนแมวหงุดหงิด
ไอ้หรือมึงจะเอามึงมาดิเลิกถ่ายกูได้แล้วเลิกถ่ายแดกเลิกถ่ายกู เลิกถ่าย
เฮ้ยดูนกขุมสิครับนกขุมคอยาวโอ้คอยาวมากเลยคนรัก MacBook ไม่ถูกใจคลิปนี้ให้เอา MacBook ไปเล่นดีกว่าเอ้าตกโอ้โอ้ทำความสะอาดล้างเช็ดได้สะอาด
นี่กินเข้าไปเลยหนูอ้วน บอกเลยว่าแซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย
จุดจรวดขึ้นไปแล้วไปเลยลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
เฮ้ยพ่อมันลอยจริงๆว่ะเฮ้ยมันลงต่ำมากเอ้าค้างต้นไม้
ไม่นะชายคนนั้นใช้สว่านเพื่อหมุนหมูของเขาดูซิว่าจะรอดหรือล่วงไปเลยโอ้เละเป็นขี้เมื่อลุงข้างบ้านอัพ story เฟซบุ๊กวันนี้เฮาอยู่ที่ทะเลนะครับผมวันนี้ลมแห้งครับผมก็ว่าวไปอาจจะไม่ได้ยินเด้อก็เปิดไม่สูงๆกูไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงลมไปหาฮอทดอกแซ่บๆกินดีกว่าว่าเอ้ยมึงถ่ายอะไรกูมึงถ่ายอะไรมึงถ่ายอะไรอะไม่ตัวมันใหญ่แต่หัวมันนิดเดียววะไปละตีบอลยังไงให้โลกจำนี่เลยโลกไม่จำนะแม่กูจำเองเอาละเพื่อนมากำจัดหมูกันดีกว่าออกมาแล้วตะตุย
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
เพื่อนมึงก็ใช้ฟุตบอลโยนขึ้นไปสิเอ้ยโง่เหลือเกินนี่ไงเอาติดเฮ้ยเจ้าเหมียวจัดการแมลงตัวนั้นให้หน่อยดิ
ได้เลยมนุษย์กูนี่เก่งกาจเรื่องการจัดการแมลงกระโดดว้ายกูโดนซัก
ในขณะที่คนอื่นตั้งใจเรียนกันอย่างขมักเขม้นกูเลี้ยงนกพิราบไอ้น้อง
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ